เลือกหัวข้อที่ท่านสนใจ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริมทักษะทางคณิตศาสตร์ในการนับและรู้ค่าจำนวน 1-10 2. เพื่อส่งเสริมทักษะทางภาษาผ่านการเรียนรู้บทเรียนการนับและรู้ค่าจำนวน 1-10 มาเรียนรู้ตัวเลข 1-10 กันค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
บทเรียนการรู้ค่ารู้จำนวน เดี๋ยวเด็กๆนับภาพสิงโตนะคะ ว่าเด็กๆเห็นสิงโตกี่ตัว
1 1
1.
ในภาพนี้มีเสือทั้งหมดกี่ตัว
2 2
2.
ภาพนี้มีหมูทั้งหมดกี่ตัว
3 3
3.
ภาพนี้มีสุนัขทั้งหมดกี่ตัว
4 4
4.
ภาพนี้มีแมวทั้งหมดกี่ตัว
5 5
5.
ภาพนี้มีกระต่ายทั้งหมดกี่ตัว
6 6
6.
ภาพนี้มีปลาฉลามทั้งหมดกี่ตัว
7 7
7.
ภาพนี้มีงูทั้งหมดกี่ตัว
8 8
8.
ภาพนี้มีนกทั้งหมดกี่ตัว
9 9
9.
ภาพนี้มีลิงทั้งหมดกี่ตัว
10 10
10.